สำหรับการตั้งค่าจุด backsight นะคะ สามารถทำได้ 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะ เป็นการใส่ค่ามุม azimuth ที่ HZ F3 นะคะ ส่วนรูปแบบที่ 2 นะคะ เป็นการใส่ค่าพิกัด NEZ ที่ F4 ค่ะ ต้องการเรียกดูค่าพิกัดที่เรายิงเก็บไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ให้กด Search ที่ F2 ค่ะ แล้วกดที่ Call Data F1 ค่ะ จากนั้นนะคะให้กดที่ First PTID F1 ค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม COLLCETION Data ค่ะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ DADI รุ่น DTM 624R ค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม COLLCETION Data นะคะ ก็คือโปรแกรมการเช็คจุดนะคะ หรือว่าการหาค่าพิกัดใหม่ๆ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันในคลิปเลยค่ะ หลังจากที่เราตั้งค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม COLLCETION Data นะคะ ให้เราค่ะกดเข้าที่ปุ่มเมนูค่ะ โปรแกรม COLLCETION Data นะคะ จะอยู่ที่ F1 ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เขาจะให้เรานะคะสร้างชื่อไฟล์งานของเรานะคะ หากเราต้องการสร้างชื่อไฟล์งานนะคะ ก็ให้กด Input ที่ F1 ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเรามีไฟล์งานเดิมของเราอยู่แล้วนะคะ ให้กด List ที่ F2 ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะใช้เป็นไฟล์งานเดิมค่ะ เราจะใช้เป็นไฟล์งานนี้นะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ F4 ค่ะ ต่อไปนะคะให้เรานะคะไปตั้งค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเราค่ะที่ F1 ค่ะ Station Setup ค่ะ ins.ht ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่ค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ ซึ่งวัดจากแกนกล้องจนถึงหัวหมุดค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะใส่กันอยู่ที่ 1.4 เท่าเดิมค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ F4 ค่ะ แล้วให้เรานะคะกด NEZ ค่ะ เพื่อไปใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเราค่ะ สำหรับค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ เราก็ใช้จากไฟล์งานเดิมนะคะ เราก็จะใช้เป็นค่าพิกัดนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ F4 ค่ะ ต่อมานะคะที่ PTID ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะ ตั้งชื่อจุดตั้งกล้องของเราค่ะ ให้กดที่ Edit F1 ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้กดที่ Input F1 ค่ะ หากเราต้องการเปลี่ยนตัวเลขเป็นตัวอักษรนะคะ ให้กดที่ F3 ค่ะ เราจะตั้งชื่อจุดตั้งกล้องว่า TT นะคะ จากนั้นค่ะก็กด Enter ค่ะ ID ตรงนี้นะคะ หากเราไม่ทราบนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ กด Enter ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่ 2 ค่ะ แล้วให้กดบันทึกจุดตั้งกล้องของเรานะคะ ที่ REC F3 ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าจุดตั้งกล้องของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะให้เราไปตั้งค่าจุด backsight ของเราที่ F2 ค่ะ สำหรับการตั้งค่าจุด backsight นะคะ สามารถทำได้ 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะ เป็นการใส่ค่ามุม azimuth ที่ HZ F3 นะคะ ส่วนรูปแบบที่ 2 นะคะ เป็นการใส่ค่าพิกัด NEZ ที่ F4 ค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นค่าพิกัด NEZ กันค่ะ กดที่ F4 ค่ะ สำหรับค่าพิกัดจุด backsight นะคะ เราก็จะใช้เป็นค่าพิกัดเดิมของเรานะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ F4 ค่ะ กด Enter อีกครั้งค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็จะคำนวณเป็นค่ามุม azimuth มาให้เรานะคะ จากนั้นนะคะให้เรากด Save ที่ F4 ค่ะ แล้วกดบันทึกที่ REC F3 ค่ะ ค่ะเมื่อเราตั้งค่าจุดตั้งกล้องกับจุด backsight ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็สามารถไปเช็คจุดหรือว่าหาค่าพิกัดใหม่ๆได้ค่ะ โดยกดที่ F3 ค่ะ เมื่อเข้ามานะคะ PTID ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะ สร้างชื่อจุดของเราค่ะ เราจะตั้งชื่อเป็นจุดที่ 1 นะคะ กด Input ค่ะ จากนั้นนะคะกด Enter ที่ F4 ค่ะ ID ตรงนี้นะคะ หากเราไม่ทราบก็ไม่ต้องใส่นะคะ กด Enter ค่ะ R.ht ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เรายิงแบบ non prism นะคะ เราจะใส่กันอยู่ที่0 เมตรค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ F4 ค่ะ ค่ะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 1 ของเรานะคะ ที่เราต้องการทราบค่าค่ะ แล้วให้กด Mask ที่ F3 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณเป็นค่าพิกัด NEZ มาให้เราแล้วนะคะ หากเราต้องการบันทึกนะคะ ก็ให้กดที่ Record F4 ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะรันเป็นจุดที่ 2 ให้เราอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปลองหาค่าพิกัดในจุดที่ 2 กันค่ะ ให้หมุนตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 2 ของเราค่ะ ค่ะ เมื่อเราหมุนตัวกล้องมายังจุดที่ 2 ของเราแล้วนะคะ ก็ให้กด Mask ที่ F3 ค่ะ ตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าพิกัด NEZ มาให้เราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Record ที่ F4 ค่ะ เพื่อทำการบันทึกนะคะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้รันเป็นจุดที่ 3 ให้เราอัตโนมัตินะคะ หากเราต้องการหาค่าพิกัดในจุดต่อไปนะคะ ก็ให้ทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยค่ะ และถ้าหากเราต้องการเรียกดูค่าพิกัดที่เรายิงเก็บไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ให้กด Search ที่ F2 ค่ะ แล้วกดที่ Call Data F1 ค่ะ จากนั้นนะคะให้กดที่ First PTID F1 ค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นค่าพิกัดในจุดแรกของเรานะคะ ใช้ลูกศรเลื่อนลงค่ะ และนี่ก็จะเป็นค่าพิกัดในจุดที่ 2 ของเรานั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม COLLCETION Data ในเบื้องต้นค่ะ ค่ะแล้วนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม COLLCETION Data ในเบื้องต้นนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือ 1 หรือมือ 2 นะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number 1 จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ